มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคำพูดคุณยายของแบงค์เลสเตอร์ ได้ยินแล้วจุกอกจากประเด็นการเสียชีวิตของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แบงค์เลสเตอร์ หลังดื่มเหล้าแบบเพียวหมดแบน เพื่อแลกเงิน สามหมื่น บาท ท่ามกลางสังคม ต่างส่งกำลังใจให้กับครอบครัวและคนที่วิพากษ์วิจารณ์ ถึงกลุ่มคนที่จ้าง ทั้งนี้กันจอมพลังเดินทางไปหาคุณยายที่วัดนะคะ หลังจากรับร่างโดยทางด้านคุณกันได้พูดให้กำลังใจคุณยาย มีบางช่วงบางตอนคุณยายพูดว่าอยากไปพร้อมแบงค์อ่ะ คุณกันบอกว่าไม่ได้ ห้ามไปพร้อมแบงค์ ไม่พร้อมผม ไปพร้อมผม ไปกับผมได้ไหม คุณยายกล่าวทั้งน้ำตาต่อว่าอยากไปพร้อมแบงค์ คุณกันบอกว่าไปพร้อมผมได้ไหม ไปทวงความเป็นธรรมให้แบงค์ก่อนได้ไหม คุณยายบอกว่าได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ